ฮัลโหลก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเว็บของ AMBMAX นะผู้ชมนะ AMB Max Max อะไรนี่แหละมาวันนี้ลุยครับ 20 เอ้ย 20K อะไร 10K ผมนะคีโอพัตตาครับ พระนางของผมนะกงกง ใครติดตามผมรู้นะกงกงนี่คือเลขผมเลย ก็ผู้ชมนะก็นี่เลย ใช้ยาในการรับชมนะครับ การเล่นมีได้มีเสียนะฝากช่องผมด้วยครับ R Channel นะใครเข้าชมก็ยังไม่ได้กดติดตามกดด้วยผู้ชมนะแฟนคลับเก่าๆผู้ชมนะช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะผู้ชม ช่องเก่าก็เรียบร้อยแล้วโอ้ย bet wave นี้หนักว่ะ ไม่ไหวหรอกครับมีอยู่ 10K เองเดี๋ยวมันโดนมันแดกหมด 1,500 ได้ไหมโอ้ย 2,000 นี่ผมก็ยังไม่สู้นะสำหรับคีโอพัตตานะ แข็งแข็ง มา เฮ้ยสำหรับ wave นี้เว้ย มี AMB Max เนี่ย Max อะไรเนี่ย bet ไม่เข้าขวดเว้ยผมชอบ ก่อนใช้ยานการรับชมนะครับการเล่นมีได้มีเสียมา ใจชื้นทำให้ใจชื้นโอ้โดนแล้วกูว่าแล้ว ขออภัยผู้ชมนะช่วงนี้เป็นหวัดนะหลุมหลบภัยครับไอ้หลุมดำไอ้หน้าเหม็น ไอ้หน้าเหม็น ขออภัยเลยช่วงนี้หลุดหมดแล้วคำหยาบคำเยิบหลุดหมดแล้วเย็ดคกนี่เย็ดเป็ดเงี้ย ขออภัยนะผู้ชมนะเป็นคำอุทานไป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  นะผู้ชมนะ ไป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 เอ้ยเบรก ใส่ลุยลุยลุยโดนรถเงี้ยดูนี่มึงจะดันมึงจะเบรกไอ้ช่องดำๆเล็กๆเนี่ยโอ้โหเฮ้ย มึงยังอุตส่าห์เข้าเลยเหรอ โอ้ย เนี่ยก็แดกไปเลยวะเย็ดเป็ดเฮ้ย มีโอกาสอีก2 ที โอ้ ชม3แล้วว่ะ3แล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วมันต้องเล่นแล้วมันจะเล่นไหมเนี่ย คุณนะบอกคุณคีโอพัตตานะ ถ้าคุณคิดเข้ามาแล้วปั่นวงล้อแบบว่า เที่ยวสองเที่ยวอย่าไปหวังมันเลยผู้ชม ต้องถึง3 4อ่ะอันนี้เป็นครั้งที่4เนี่ยครั้งที่3ที่4เนี่ย จะเข้าครั้งนี้ผู้ชม มา อึ๊บโอ้โหเกือบตายไอ้ตูดเฮ้ยไส้กิ่วเลย <laughs> มาครั้งที่4มันถึงให้ผมอ่ะ ดูนี่มันจะไหลไม่ไหลไม่รู้อ่ะ มา โอ้ยมึงเอ้ยลายกูเฮ้ย ใจดำโขงเลยตัวจีนก็ไม่ให้พระนางครับ พระนางครับผมจะหมดตูดแล้วนะ ครับ วายเอาไม่ได้อีกมาไม่พอ โอ้โหเฮ้ย น่าเกลียดว่า มา โอ้โห ผู้ชม ใจร้ายโหดเลยเฮ้ยโลกตา มาทีนี้แหละ โอ้โหใจร้ายมาก ใจร้ายมาก โอ้โห มึงเฮ้ย มึงให้1,200กูซื้อ1,800มึงจะแดกกูอีกเนี่ย มา โอ้โหน่าเกลียดโคตรเลย หาย โอ้โห โดนละลาแล้วครับผม ทีสุดท้ายทีสุดท้าย มามึงกินไปเลย มา อึ๊บโอ้โหท่านผู้ชมไส้กิ่ว โอ้ มาแล้ว กล่องกง โอ้ กงเดียวเองไงเย็ดเค เย็ดโค มา กล่าวแล้วมึงเคด้วยท่านผู้ชม เคด้วย เคด้วยมา ฟื้นทุนเท่านั้น โอ้โหนางรีบมาเหลือเกินไอ้เหี้ย1,300มา เย็ดเป็ด ตรงน้ำบอกแล้วคิวเอาเคด้วยมาแกซ้ำไปโอ้โหผม ไม่สับนะ มา อึบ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  โอ้โหทางชมมีโอกาสแค่นี้แหละถ้างวดต่อไปนี่โดนแดกแน่ผู้ชมพุ่งตรงจากประสบการณ์ที่ผมเคยหมดตูดมานะ <laughs> จริง ถ้ารอบนี้ถ้าเราไม่ได้กลับคืนมานี่มันเอาแน่ ไอ้ยา โอ้โหหมดเลยจังเลยตาวิเศษ ตาวิเศษเห็นนะ มา M Max M Max AM Max มา AM Max AM Max มาเหอะ เจด้วยเอาละเจด้วยเคด้วยอันเดียวกัน มาผู้ชม อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมดมาช่วยแท้ๆเลยครับผู้ชม มา เย็ดเป็ดมาละมึงโอกาสฟื้นมีแล้ว โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่2,700เฮ้ย <laughs> มา อุ้ย เอาชมโอกาสสุดท้ายมาแล้วครับผม โอ้ยไปแล้วโอกาสไม่มาแล้ว เอาละครับผู้ชมมาเกือบ 7,000 นะ เอาผู้ชมนะผมจะใช้สูตรนี้นะ จะหมดหรือจะได้เดี๋ยวมาดูผู้ชม ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ของผู้ชมจะบอกผู้ชมไว้ก่อนเลยผมจะเอาแค่คูณ3นะ ผมจะเอาทุนคืน ถ้ามึงฉลาดนะมึงแท็กก่อนเลยอะ ถ้ามึง หวังเลยว่ากูจะไปคูณ4อะ ไม่ไปแล้วมึงแดกแน่ อ้าวผมเล่นเลยเอ้ย เห็นป่ะ โอ้ตกใจตัวเองไอ้เหี้ยเลย เครียดเลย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 ผมได้เล่นแล้ว ไอ้มือ ทีนี้มันจะกินเลยเปล่าเนี่ย เมื่อกี้มันกินแล้วเนี่ยชมทีนี้ถ้าผมเข้าผมได้เล่นแล้ว นะ เสียรู้ผลมา ผมกะว่ามันไม่กินแล้วไง มันกินทีนี้ไปไง กงกงมาแล้วตัวรักเลย โอ้โหกงกงเล็กไอ้เย็ดเป็ด มายังไงก็ต้องได้คืนวะ มา มาดิ scatter มาดิ มับ เฮ้อไม่แน่จริง เคด้วยมา scatter ด้วย เคด้วยมาชม โอ้ยหมดจังเลยมาเอาผู้ชมมาแล้ว จะพันละ เหนื่อยเหลือเกินสำหรับแม่นางนะแต่ผมก็ชอบว่ะเสี่ยงดี เคด้วยผู้ชม เคด้วยมา4 ทีอะ3 ที 4 ทีเสร็จผมนะโอ้ยหมดเนี้ย2ไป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 เอาละ 4,500 แล้วมา เคด้วยมาบ่อยจัง เฮ้ยกูจะพูดจะหลุดปากอยู่แล้วเจออย่าผันกลับนะครับเคด้วย 1,500เอาแล้วเว้ย 6,000 แล้วเว้ย เฮ้ยเคด้วยแก ของแพง ของแพง3ทีสลบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะ โอ้ยใจร้ายอ่ะ เลิกไม่ได้วะ <laughs> เดี๋ยวเขาว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาว่ามา ขาเพิ่มเบรกคุณผู้ชม A M A M A M Max นะคุณผู้ชมมา A M B A M B นะ แน่ แดกเลยอ่ะโอ้ยโอ้ย หาหมดคือหมดนะผู้ชมจริง ก็ยอมกันไปอ่ะ ไอ้ยาหมดตูดโอเค การเล่นมีได้มีเสียครับสำหรับคีโอไว้แก้แค้นใหม่คุณผู้ชม มันก็เป็นงี้ทุกคนทุกคนมีสิทธิ์หมดตูดนะสำหรับคลิปนี้ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการเล่นมีได้มีเสียนะทุกเว็บทุกอะไรไปก็เหมือนกันหมดนะผู้ชมแล้วแต่ว่าก็ดูดีๆกันแล้วกันผู้ชมสวัสดีครับ